ห้าสาม
ใช่ค่ะท่านคะแล้วก็ นิมนต์พระมาแล้วก็เชิญผู้ปกครองมา
ได้ครบเลยนะครับทั้งเรื่องบ้านวัดโรงเรียน
ใช่ค่ะบ้านวัดโรงเรียนค่ะรวมกันนะคะ
ด้วย ดี
รวมกันหมดเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวผมผม
เยอะมากเลยค่ะ
วี ที อาร์ ให้ท่านดู
ใช่ค่ะในส่วนของ
ดูภาพ
พิชัยพัฒนาสาธรรมดี
ท่านผู้ชมลองลองชมผ้าป่า
ค่ะมีขบวนแห่ค่ะ
ขบวนแห่ผ้าป่าความดีของเด็กๆโรงเรียนพิชัยพัฒนาเริ่มขึ้นพร้อมกับงานเปิดศูนย์การเรียนรู้พิชัยพัฒนาร่วมใจอาสาพัฒนาคุณธรรมที่ล้อมรวมเอาความดีของเด็กๆในโรงเรียนมาไว้ด้วยกัน
เวลาเราทอดผ้าป่าเนี่ยเราจะนำสตังค์ติดที่ต้นผ้าป่าแล้วก็ไปถวายพระพระท่านก็จะสวดเป็นสิริมงคล ทุกคนก็จะมีความสุขใช่ไหมคะ
แต่ตรงนี้เราไม่ได้เน้นเรื่องเงินแต่เราเน้นเรื่องให้เด็กทำความดี
ถ้าแบบ ความดีของเรามารวมกันเราก็จะมีกำลังใจให้ทำความดีต่อไปค่ะ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นหลังจากผู้บริหารโรงเรียนไปดูงานด้านจิตอาสาที่มูลนิธิพุทธฉือจี้ประเทศไต้หวันและกลับมาจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนโดยเริ่มชวนเด็กๆจดบันทึกความดีทุกวัน
ช่วยงานครูช่วยเหลือครูช่วยกัน เก็บขยะในโรงเรียนอย่างนี้ครับ
ความดีต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อชุมชนและโรงเรียนค่ะ
ก็นำไปบันทึกลงในสมุดบันทึกความดีได้ค่ะ
ก่อนไม่ได้บันทึกก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ทำนะฮะพอพอได้บันทึกมาเอ้ยจะต้องทำความดีมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะต้องทำความดีอะไรบ้าง
จากความดีเล็กๆในโรงเรียนขยายต่อไปยังชุมชนโรงเรียนจึงร่วมมือกับแพทย์พยาบาลจิตอาสาจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วโรงพยาบาลโพธารามมูลนิธิพุทธฉือจี้ประเทศไทยจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพและรักษาตาต้อกระจกให้ผู้สูงอายุในชุมชนโดยมีคุณครูและนักเรียนอาสามาช่วยงานอย่างเต็มที่จากที่รับสมัครจิตอาสาเพียง สี่สิบ คนเด็กๆมาสมัครถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
มาเสิร์ฟน้ำแล้วก็ เอาขนมไปให้คุณตาคุณยาย
ไปถึงที่โรงเรียนพิชัยพัฒนา โอ้โหต้อนรับอย่างมาโหให้อย่างดีเลย
คนที่มานั่งรอแล้วมีรอยยิ้มให้เราหนูก็ประทับใจแล้วค่ะ
หลังจากคุณตาคุณยายได้รับการรักษาแล้วคุณครูและนักเรียนจิตอาสาก็พากันไปเยี่ยมติดตามอาการถึงบ้าน
การจัดกิจกรรมในโรงเรียน ให้เด็กได้มีโอกาสทำเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ดึงความดีในตัวของเด็กออกมาแล้วเด็กเปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะมีจิตอาสามากยิ่งขึ้น พูดจาไพเราะขึ้น
ดีใจมากนะครับเด็กมานี่แสดงว่าสังคมเราเนี่ยมีความหวังนะครับถ้าเราปูให้แน่นๆหน่อยเรื่องจิตอาสาเนี่ยก็จะดีและคุณธรรมความดีก็จะกลับคืนมา
คืออีกหนึ่งตัวอย่างในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมลงในใจเด็กๆด้วยพลังของจิตอาสาและชวนกันลงมือปฏิบัติจริง
เป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับน่ารักไหมครับเรื่องของเด็กทำความดี ไปสู่ผ้าป่าความดีและสิ่งที่ผมจะต้องเรียนถามท่านอาจารย์ปรีดาวันต่อไปก็คือเรื่องของ จิตอาสาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับซึ่งโรงเรียนทำให้ชุมชนกับโรงเรียนนั้นเนี่ยเข้ามาเชื่อมโยงกันด้วยกิจกรรมทางด้านสุขภาพใช่ไหมครับอาจารย์คิดยังไงฮะถึงได้ออกมาเชื่อมโยงตรงนี้ครับที่ทำให้ลงตัวมากเลยผมคิดว่าชุมชนก็จะพยายามที่จะเข้ามาหาโรงเรียนมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะท่านครับ คือโรงเรียนพิชัยพัฒนาเนี่ยเป็นโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเออโรงเรียนเราจะทำเป็นโรงพยาบาลได้อย่างไรครั้งแรกเมื่อปีเอ่อห้าสองนะคะแล้วก็ห้าสามแล้วห้าสี่เนี่ย ทางมูลนิธิพุทธฉือจี้โรงพยาบาลบ้านแพ้วและโรงพยาบาลโพธารามเนี่ย เอ่อ ได้ให้การอนุเคราะห์สำหรับผู้ปกครองก่อนในปีแรกนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าคุณครูไปเยี่ยมบ้านเด็กนะคะเยี่ยมบ้านเด็กเราจะเห็นสภาพของผู้ปกครองที่ยากไร้ถึงแม้กรุงเทพมหานครจะมีโรงพยาบาลมากมายแต่ว่าด้วยภารกิจของผู้ปกครองที่ต้องทำงานบางคนตาเจ็บ
ครับ
บางคนฟันผุนะคะ
อืม
แล้วบางคนก็สุขภาพทั่วไปเบาหวานความดันเป็นเรื่องปกติ แล้วทางมูลนิธิพุทธฉือจี้เนี่ยท่านก็มาให้ทุนนักเรียน
ครับ
โดยโดยทั่วไปมาให้ทุนนักเรียนอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้ท่านก็คิดว่าโรงเรียนพิชัยพัฒนาเออลองมีข้อมูลตัวนี้ไหมที่ผู้ปกครองเอ่อเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับ
บอกว่าเรามีจากการที่เราเยี่ยมบ้านเด็ก เมื่อมีเสร็จแล้วก็โดยโดยประมาณประมาณเท่าไหร่บอกว่าประมาณสักน่าจะประมาณสักสองร้อยกว่าคนนะคะ เอ่อเราก็ทำปีแรกเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนา เอ่อปีเอ่อ ปีห้าสองนะคะ
ครับ
ดังนั้นพอเริ่มต้นจุดประกายตรงนั้นเนี่ย ท่านก็บอกว่าแล้วเรามีเด็กทำความดีหรือเปล่าพอดีมีฐานของเด็กทำความดีและจิตอาสาอยู่แล้วก็ขอแค่สี่สิบคน
ครับ
ทำอะไรบ้างเด็กๆก็จะหนึ่ง เอ่อช่วยลงทะเบียนช่วยต้อนรับคนป่วย เอ่อช่วยในการที่จะต้องเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนมต้องเลี้ยงอาหารฟรีทั้งหมดเป็นมังสวิรัติจะต้องดูแลคนป่วยจูงเข้าห้องน้ำรถเข็นแล้วก็
ครับ
ในส่วนของทำความสะอาดห้องน้ำหรือว่าล้างถ้วยล้างจาน น่าดีใจมากเลยค่ะเด็กๆสมัคร เต็มที่เลยค่ะ สี่สิบห้าสิบ คนในปีแรกแล้วก็สำเร็จด้วยดีค่ะ
ครับ เรียกเรียกว่าเป็นจิตอาสาแบบบูรณาการได้ไหมครับ
ใช่ค่ะคือช่วย
ช่วยกันทำเป็นเครือข่ายนะครับ
ช่วยคุณหมอ ใช่ช่วยกับคุณหมอแล้วทีนี้ผู้ปกครองล่ะคะผู้ปกครองจากที่แบบว่า ไม่ค่อยมีเวลามาช่วยนะ
ครับ
ก็เห็นลูกๆทำความดีเนี่ย
ครับ